เรามาเริ่มแนะนำตัวสมาชิกกันสักหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรชัย สุขแสง รหัส 614407015 ครับ
สวัสดีครับ กับผมนายทัศพล เลขะภาส รหัส 614407019 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุชิต บัวพรม รหัส 614407023 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภา จัลวรรณา รหัส 614407039 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมวดี ธรรมดิษฐ์ รหัส 614407040 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณา ชูสุวรรณ รหัส 614407003 นะคะ วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆ ก็จะมานำเสนอความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม FIGMA นั่นเองค่ะ ไม่เสียเวลานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
FIGMA Design Tool หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า FIGMA นะคะ เป็นหนึ่งใน UI Design Tool ที่มาแรงที่สุดแห่งปีที่ผู้ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เลือกใช้นะคะ ซึ่ง FIGMA เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ออกแบบหน้าจอเว็บแอปพลิเคชัน หรือที่เรารู้จักกันก็คือ User Interface นะคะ ซึ่งหน้าตาของโปรแกรมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้ FIGMA นะคะ เหมือนที่บอกไปว่าใช้ในการออกแบบ User Interface หรือเป็นตัวต้นแบบนะคะ ทีนี้ตัวต้นแบบคืออะไร หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า Prototype นะคะ Prototype ก็คือต้นแบบหรือแบบจำลองเป็นสิ่งสร้างขึ้นจากไอเดียที่เป็นนามธรรม ให้ออกมาเป็นรูปธรรมเพื่อให้ทีมหรือคนที่เข้าใจเนี่ยค่ะสามารถเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่เตรียมจะสร้างหรือพัฒนาขึ้นมา และไว้หาข้อผิดพลาดหรือช่องโหว่เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงค่ะ ทีนี้เราสร้างต้นแบบหรือ prototype ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะหนึ่งก็คือเพื่อเช็คการออกแบบว่าเป็นไปได้ไหมที่จะพัฒนาออกมา เพื่อนำเสนอผลงานเพื่อให้ทีมเห็นภาพตรงกัน เพื่อใช้อ้างอิงในตอนพัฒนาหน้าตาออกมานะคะ เพื่อนำไปทดสอบกับผู้ใช้งานจริง แล้วก็หลังจากที่นำไปทดสอบกับผู้ใช้งานจริง เราก็สามารถเก็บ feedback ที่ได้จากการไปทดสอบเนี่ยนำมาพัฒนาปรับปรุงต่อนะคะ ทีนี้ FIGMA ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็มีคนบอกไว้ว่า FIGMA help team create, test and ship better design from start to finish นะคะก็คือ FIGMA เนี่ยสามารถออกแบบมาเพื่อช่วยงานดีไซน์ตั้งแต่ก่อนเริ่มลงมือออกแบบรวมถึงขั้นตอนการทดสอบพูดง่ายๆ ก็คือเราสามารถใช้งาน FIGMA ได้ตั้งแต่วาด wireframe ไปจนถึง Prototype และ test กับ User นะคะ ซึ่งใน FIGMA เนี่ยจะแบ่งฟีเจอร์การทำงานออกเป็น 4 ด้านนะคะ ดังนี้ด้านที่ 1 ก็คือ Collaboration Feature นะคะก็คือ เป็นด้านที่ทำให้ Figma เนี่ยเหนือกว่า UI Design Tool อื่นๆนะคะ คือสามารถใช้งานได้พร้อมกันได้แบบ Real Time บนเว็บ โดยแทบไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมในเครื่องและไม่ต้องกดเซฟเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ซึ่งมันจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา พร้อมใช้งานทุกฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ ปัญหาของโปรแกรมอื่นเวลามีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามานะคะ เราต้องมานั่งอัปเดต patch ก่อน ถึงจะเริ่มใช้งานได้แต่ Figma ไม่ต้องเลยนะคะ แถมยังช่วยให้หมดปัญหาเวอร์ชันไฟล์ไม่ตรงกันในบางโปรแกรม เพราะการที่เวอร์ชันของโปรแกรมไม่ตรงกัน อาจทำให้เวอร์ชันไฟล์ไม่ตรงกันด้วยจนไม่สามารถเปิดไฟล์นั้นได้ค่ะ แล้วก็ที่ 2 นะคะคือ Edit Together in Real Time ก็คือทำงานพร้อมกันได้แบบไม่ต้อง delay พร้อม Version Control สามารถดูได้ว่าใครแก้ไขอะไรตอนไหนบ้าง และสามารถย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นๆ ได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังส่งต่อไฟล์ให้กันง่ายๆ เพียงแค่ส่งลิงก์ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ทันที เหมาะกับ Remote Team ก็คือการทำงานคนละที่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศร่วมกัน หรือการทำงานในยุค New Normal แบบนี้สุดๆนะคะ ใครที่สนใจอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถทำงานแบบ Remote Team ได้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บของ Figma ได้เลยนะคะ ทีนี้อันที่ 3 ก็คือ Better Feedback หมดปัญหาส่งไฟล์ไปมาก็คือ หมดยุคการตั้งชื่อไฟล์แบบ final underscore final final underscore จริงๆ อะไรแบบเวอร์ชัน18จริงๆก็คือไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถปักหมุดคอมเมนต์ได้แบบเรียลไทม์ไม่ต้องส่งไฟล์กันไปมานะคะ อยากคอมเมนต์ตรงไหนเราก็แจ้งเตือนเพื่อนในทีมคนนั้นได้โดยไปจิ้มแบบหน้าตาเฟรมหรือพื้นที่ต่างๆ ที่เราต้องการแล้วก็คอมเมนต์เพื่อนได้เลยนะคะสำหรับฟังก์ชันที่ 2 นะคะก็คือ Design Feature นะคะ ก็คือขึ้นชื่อว่าเป็น Design Tool แน่นอนว่าต้องมีฟีเจอร์งานออกแบบไว้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าจัดไว้ให้พร้อมสรรพตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบจนถึงส่งต่องานให้กับ Developer นะคะ ทีนี้อย่างแรกที่มีก็คือ Typo ก็ได้สร้าง shape ก็ง่ายดีนะคะ ก็คือง่ายๆเลยสามารถสร้าง shape ก็คือรูปร่างต่างๆ ได้หลากหลายด้วย Pen Tool ที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เพิ่มความสะดวกสบายด้วย Act Tool ก็คือช่วยในการสร้างส่วนโค้งเว้าต่างๆ ให้ง่ายมากขึ้น แค่คลิกๆลากๆ สุดท้ายก็ทำงานกับ text หรือ Typo ต่างๆ ได้ง่ายๆด้วย OpenType สำหรับ Edit Text แบบครบครันนะคะ ทีนี้ก็ Auto Layer ก็คือเป็นพระเอกในยุค Responsive Design มาก ๆ เลยนะคะ คือ Auto Layer เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์เด็ดที่ตอบโจทย์ UI Designer สุด ๆ นะคะ ก็คือเพราะสามารถ resize สิ่งต่าง ๆ ได้โดยอัตโนมัติเมื่อความยาว text เปลี่ยนแปลง และก็ยังง่ายในการเคลื่อนย้าย Component ต่าง ๆ อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีปลั๊กอินเสริมตามความสบายนะคะ ก็คือมีปลั๊กอินงานช่วยออกแบบมากมายให้เลือกใช้งาน ซึ่งเราก็สามารถหาโหลดได้จากในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ สะดวกสบายกันสุด ๆ เลยค่ะ ทีนี้ก็มี Style System เพิ่มความ consistent ให้กับงานดีไซน์นะคะ สามารถสร้าง Style System เพื่อความถูกต้องของ CI ขององค์กรเพื่อป้องกันความผิดเพี้ยนไม่ว่าจะเป็น Color Text หรือ Effect ต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็สามารถส่งต่องานให้ Developer ง่ายๆ แบบไม่ต้องปวดหัวนะคะ เมื่อสร้างสรรค์งานดีไซน์เสร็จเรียบร้อยนะก็สามารถ hand off project ส่งต่อให้กับ Developer ล้วงเคาะแกะเกา inspect code ได้นะคะ ทั้ง CSS iOS และ Android เพื่อต่อยอดสร้างแอปได้เลยทันทีนะคะ ส่วนฟีเจอร์ที่ 4 นะคะ ก็คือเป็น prototyping feature นะคะ ก็คือคงคอนเซ็ปต์ครบจบในโปรแกรมเดียวเมื่อเริ่มออกแบบได้แล้วต้องไปให้สุดถึงขั้น prototype นะคะ คือ prototype ได้เหมือนแอปจริง ก็คือบอกเลยว่า prototype ใน Figma ทำได้ครบและง่ายมาก เพียงลากวางก็เชื่อมต่อแต่ละหน้าเพจกันได้ง่ายไม่ยากและสามารถทำ interaction ได้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้เกิดการ animation เล็กๆน้อยๆเมื่อการมีการคลิกหรือ hover ได้ค่ะ ก็ Advanced Transition with Smart Animate นะคะ ก็คือสามารถเพิ่ม transition ในขั้นตอนต่างๆ ได้ง่ายมาก ง่ายจน developer ต้องโมโห เพราะหลาย ๆ อย่างไม่ได้เขียนโค้ดมาง่ายๆเหมือนที่ดีไซเนอร์ออกแบบมานะคะ ทีนี้ Embed Prototype นะก็คือสามารถนำหน้าที่เรา Prototype เนี่ยไป embed บนเว็บเพื่อความสมจริงมากยิ่งขึ้นเมื่อต้องการ test กับ user ค่ะ แล้วก็ฟีเจอร์สุดท้ายนะคะคือ Design System Feature นะคะก็คือนี่มันยุคของ Design System โดยแท้เพราะทุกโปรแกรมหันมาให้ความสำคัญกับการออกแบบ Design System กันมากขึ้นนะคะ ซึ่ง Figma เองนะคะก็เช่นกันก็คือรวมครบในแท็บเดียวก็คือเมื่อเราสร้าง Design System ของเราแล้วนะคะ Figma จะรวมไว้ให้ใน Assets Tab ทางด้านซ้ายมือของโปรแกรม ที่สะดวกการใช้งานมากขึ้น อยากจะใช้ไอคอน Background Image Avatar Font หรือ Button หรือ Component อื่นๆนะคะ ที่ไหนสร้างไว้ก็แค่ลากมาใส่ในเฟรมได้เลยค่ะ แล้วก็แก้ที่เดียวแก้ครบหมดทุกหน้าก็คืองานดีไซน์นะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดงานแก้ต้องมางานรื้อต้องมี เมื่อเราสร้าง component ไว้แล้ว อยากจะแก้ไขหรือทำเพิ่มนะคะ ก็ทำได้ไม่ยากเพียงเปลี่ยนที่เดียวที่อื่นก็ใช้ instance ก็คืออันนั้นก็จะเปลี่ยนตามทั้งหมดนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นคร่าวๆของโปรแกรม Figma นะคะ
Vài câu hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa anh. Từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng. Cứ ngỡ bây Nhau nồng ấm bao lâu, dịu dàng em khẽ trao. Vậy tại sao em gieo vào tim này xót xa? Chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như người thứ ba. Đừng nhìn anh đôi mắt cất sâu ở phía sau, những lời dối đã bấy lâu em ơi. Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly.
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้จัก ข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม FIGMA ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมารู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็เปิดหน้า Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า FIGMA Enter นะคะ แล้วทีนี้ก็เลือกเว็บแรกเลยค่ะ มันก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้า FIGMA นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเข้าใช้งานก็ให้กดล็อกอินเข้าไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็อาจจะเชื่อมต่อกับบัญชีที่มีอยู่แล้วหรือสมัครใหม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยทีนี้วิธีการใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แถบเมนูเกี่ยวกับงานต่างๆ ที่เราเคยเข้ามาใช้นะคะ ก็จะมี draft พวกโทนสีหรืองาน draft ที่มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถแบบ แก้ไขตรงนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะไปสร้างงานใหม่นะคะ ซึ่ง เมื่อต้องการสร้างงานใหม่นะคะ เห็นคำว่า new ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะ design file หรือ FigJam นะคะ แล้วก็เลือกไป design file หรืออาจจะมีการนำเข้างานอื่นๆ เข้ามาแก้ไขก็ได้นะคะอ่ะเมื่อเรากด ไฟล์ new แล้วรอสักครู่นะคะ เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเข้ามาหน้า draft ก็คือเป็นหน้าแบบร่างทั้งหมดนะคะ ทีนี้เครื่องมือต่างๆของมันก็จะอยู่แถบด้านบนนะคะ ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็น main menu ก็คือตรงนี้เราจะแบบเลือกสร้างไฟล์ใหม่ edit view object หรืออะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น move to นะคะ เหมือนเราต้องการเคลื่อนย้ายวัตถุหรืออะไรต่างๆ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็น frame frame ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนหน้ากระดาษว่างเปล่าที่ให้เรากำหนดว่าเราต้องการสร้าง ไฟล์ขนาดเท่าไหร่ขึ้นมา ซึ่งมีตั้งแต่ phone ก็คือโทรศัพท์ tablet desktop presentation wallpaper social media Figma Community นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกตรงนี้ได้ สมมุติว่าเราต้องการ prototype ที่เราออกแบบนะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งเราอาจจะออกแบบใน ทั้ง Android หรือ iOS ให้มันใช้ได้นะคะ ก็อาจจะเลือกเป็น Google Click to นะคะ ขึ้นมาอ่ะ ทีนี้พอเราเลือกปุ๊บก็จะขึ้นเป็นหน้าขาวๆขึ้นมาให้เราดีไซน์ต่อนะคะ ทีนี้ ถัดจาก คำสั่ง frame นะคะ ก็จะเป็น Rectangle นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นรูปร่างหรือการ ตั้งค่าต่างๆนะคะ ไม่ขออภัยค่ะ ไม่ใช่รูปร่างนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ที่แบบจะตั้งเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน Prototype การเชื่อม Prototype การ Inspect ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโค้ดให้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเมนู Pen นะคะ Pen ตรงนี้ก็คือ เราสามารถ วาดเส้นต่างๆ วาดชิ้นงานต่างๆ เราออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มันจะมีการสร้าง vector layer ให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็กลับไปคลิกที่ลูกศรเมื่อกี้เราต้องการลงสีหรืออะไรมันอีกนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นสีต่างๆได้นะคะ อันนี้เลือกเป็นสีเส้นหรืออะไรต่างๆขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเส้นตรงนี้แล้วนะคะ pen ก็สามารถใช้เป็น pen ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นดินสอก็ได้ อาจจะแบบวาดมือล้วนนะคะ ก็จะมีการสร้างส่วนโค้งเว้าต่างๆ ให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเมนู text นะคะ ซึ่งเมื่อเราคลิกลากวาดตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ข้อความต่างๆได้นะคะ เราก็ทดลองพิมพ์ไปก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น hand tool นะคะ hand tool ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเสมือนมือของเราที่สามารถใช้ลากหรือไปดูส่วนต่างๆได้นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะคำสั่งสุดท้ายก็เป็น add show comment ก็คือเหมือนเวลาเราต้องการทำงานร่วมกับเพื่อนหลาย ๆ คนเราอาจจะคอมเมนต์ตรงนี้ติเขาไปนิดนึงว่าให้แก้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์ติเข้าไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูพื้นฐานทั่วไปนะคะ ที่มีอยู่ในโปรแกรมนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปลองใช้ได้นะคะ ทีนี้ก็มีการตรงมาทางด้านอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็คือด้านขวามือก็จะเป็นดีไซน์ ตรงนี้ก็จะเป็น background นะคะ เราสามารถเลือก background พื้นหลังด้านหลังตรงนี้ได้ แล้วก็หากต้องเลือก background ตรงนี้ก็ให้คลิกที่ layer ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เลือก fill นะคะ ว่าจะเติม layer ให้กับมันเป็นสีอะไรสมมุติเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เลือกได้ ก็จะมี smooth ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นว่ามีความหนาเท่าไหร่ มีเอฟเฟกอะไรบ้าง แล้วก็ให้ export ก็คือส่งออกให้เป็นรูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่สะดวกได้นะคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ หลังจากรู้จากเครื่องมือพื้นฐานคร่าวๆแล้วเราก็จะมาลองประยุกต์ในการทำงานจริงก็คือการออกแบบ prototype เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมานะคะคร่าวๆให้กับ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
Baby girl，别叫我达芬奇，让我唱首 melody，没有太多的问题，要不要和我在一起？
LG，哼。你我的落单，我说你靠右，承认我有点腼腆，却又争强好斗，犹豫都摘除，想要某种联系，装作漫不经心的我，一切都照旧。如果我是达芬奇，你就是蒙娜丽莎，以 five star 的微笑帮我疏通想法，好不承认想法有一点不像话。你说你要用彩虹色来帮我洗刷，But I'm a bad boy，只是有点复杂，喜欢上你的味道，甚至你的虎牙。But I'm a bad boy，已经不想再说，下一步抓住机会，那就和你拍拖。到底应该要怎样才能靠近？想要带你去 shopping，在月光下我抓紧了你。Oh oh oh baby，想要叫你 darling，带你回我的家里，就怎样我都答应了你。So baby girl，别叫我达芬奇，让我唱首 melody，没有太多的问题，要不要和我在一起？Oh baby girl，别叫我达芬奇，不是也不用多甜蜜，吃饭睡觉打游戏，你是我的小猫咪。